ก้องซด
พชร์มู สวัสดีครับ ก้องซดพชร์มูนะครับ วันนี้เรามาคนเดียวก่อน เพราะว่าพี่ก้องรถติดอยู่ข้างหน้าอสมทนะฮะ ตอนนี้วันนี้เราจะพาไปกินกุ้งกันนะฮะกุ้งแถวบรรทัดทองนะเป็นกุ้งแม่น้ำธรรมชาติแท้ๆจากเจ้าของโกดังมาเปิดเองนะฮะเป็นกุ้งคัดไซส์ที่เห็นอยู่บนนี้นะฮะเป็นกุ้งคัดไซส์ส่งตรงปรุงสดทุกวันนะฮะหัวมันนี่เรียกว่าเยิ้มนะฮะเนื้อแน่นนะครับเด้งแล้วก็ราคาน่ารักไม่ต้องกลัวกระเป๋าฉีกนะฮะหลากหลายเมนูซีฟู้ดแล้วก็ สดแซ่บเดือดทุกวันนะฮะณบรรทัดทองจุฬาซอย3นะขอต้อนรับคุณแพรวเจ้าของร้านกินกุ้งบรรทัดทองนะครับคุณแพรวสวัสดีครับร้านอยู่บรรทัดทองตรงไหนอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่จุฬาซอย3ค่ะ
บรรทัดทองแถวแถวที่เขากำลังฮิตกันใช่ไหมแล้วไปที่จุฬาซอย3คืออยู่ตรงไหนจุฬาซอย3มันอยู่แถวแถวไหนนะน้อง
ใช่ใช่ค่ะ อยู่ตรงแถวแถวซอย1นมนัวก็ได้ค่ะอยู่ตรงซอย16 ก็ได้ค่ะเข้าซอย 16 ก็ได้ค่ะ
อ๋อซอยหนึ่งนมนัวนะครับเป็นเจ้าเขาว่าเป็นเจ้าของโกดังที่เอากุ้งมาขายเอง
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นคนส่งกุ้งอยู่แล้วค่ะ
มาจากที่ไหน อ๋อเป็นคนส่งกุ้งอยู่แล้ว
ใช่ก็คือส่งรับจากหลายที่ค่ะก็จะมีปากีพม่าแล้วแต่ค่ะจะเป็นตามฤดูกาลในไทยเราก็มีรับซื้อจากชาวบ้านเหมือนกันค่ะ
เหรอแล้วส่งกุ้งเนี่ยเปิดแล้วทำไมถึงคิดมาเปิดร้านอาหารส่งกุ้งอยู่ดีๆ
ก็คือ ก็คือเป็นคนที่ชอบทานกุ้งด้วยค่ะแต่ทีเนี้ยเวลาเราไปทานร้านอาหารเรารู้สึกว่าราคามันค่อนข้างสูงก็เลยอยากที่จะเอามาขาย
นะฮะ สูง ในราคาพิเศษ
ในราคาใช่ค่ะในราคา
อืมพิเศษมากๆ
ใช่
<chuckles> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณ พี่
นึกว่าไปรัฐดำเนิน
<chuckles>
ไม่ได้ไปค่ะ
อ่ะ เล่าถึงการ <laughs> นะ เล่าถึงการคัดกุ้งมาที่ร้านหน่อยนะฮะ
อ่า
อ๋อด้วยความที่เราเป็นโกดังเองอยู่แล้วอะนะคะ
ค่ะ
คือเราคัดเกรดเอให้ตัวเราก่อนแน่นอนค่ะ
โอ
ใช
หยอก้ห่ยอกให้ลูกค้าทุกคนเหมือนกันค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็คือคอนเซปต์ร้านก็คือกินกุ้งแม่น้ำธรรมชาติแท้ในราคาไม่แพงนี่ดูกุ้งตัวนี้
ใช่ค่ะ
กับหน้าเรา
ใหญ่มาก
<chuckles>
นี่กับมื
ค่ะ
อ
กิบกินี่เรากินเลยไหมพี่พศ
กินได้เลย
<chuckles> ทานได้เลยค่ะ
กินได้เลยไหมกินได้เลยเนาะ
นะครับ
โอเคงั้นหนูกินก่อนเลยพี่พศเนาะ
ร้านอาหารนอกจากมีกุ้งเผาเป็น
ไหนๆรถมารถติด
signature แล้วยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมน้อง
ก็จะเป็นอาหารค่ะทั่วไปแล้วก็จะมีหอยค่ะ
อาหารทะเลทั่วไป
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีหอย
เนื้ อปูผัดผงกะหรี่
โอ้โหนี่ไงตรงนี้ไง
ค่ะ
นะครับหอยแครงลวก
ใช่ค่ะด้านหน้าเลยค่ะ
โอ
โอ้โหสะอาด
ใช
้ย่
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชม
อันนี้คัดอันนี้ให้น้องขัดกันจนมือพัง
หนูขัดเปลือกหอยสุดฤทธิ์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สะอาดน่าทานมากแล้วก็เนื้อปูผัดผงกะหรี่นี่อันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันไหน
ตรงพี่ก้องเนี่ย
ประมาณ
อันนี้เราก็คัดปูเกรดเอเนื้อปูค่ะ
นะ แล้วก็มาม่าหม้อไฟทะเลนู่น
ใช่
บะหมี่สำเร็จรูปมาไปทะเล
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะว่ามาม่าเขาไม่เคยซื้อเรา
ต้มยำโป๊ะแตกทะเลนี่
<chuckles>
อันนี้ป่ะอันนู้น
ค่ะ อันนั้นกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
อันนั้นกุ้งอบวุ้นเส้น
อันนี้อะไรพี่พศ
เนื้อปูผัดผงกะหรี่ค่ะ
เนื้อปูผงกะหรี่
หนูลองกินก่อนเลยไหม นี่
ซอยมันกุ้งบวกข้าวอ๋อซอสมันกุ้งทำไมเขียนซอยล่ะ
ซอสอะเป็นซอสมันกุ้งจะอยู่ด้านในนี้ค่ะ
ไหน
<chuckles> ใช่ค่ะราดกับข้าวสวยค่ะแล้วก็กินแล้วก็
นี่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  นี่ต้มมันกุ้งอันนี้
ทานกับ ใช่
นะ ร้านอยู่ตรงอะไรนะบรรทัดทองจุฬาซอย3นะใครสนใจขึ้นเบอร์ติดต่อเลยนี่ขึ้นหรือยัง
ขึ้นเลย
ใครสนใจมีส่งไหมน้อง
ตอนนี้จะมีเป็น
LINE MAN อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับใครสนใจก็โทรไป 0835322994 นะครับหรือเข้าไป
ค่ะ
Facebook พิมพ์กินกุ้งบรรทัดทองนะฮะ
คุณพศดูนี่คุณพศ
ไหน
นี่เอาซอสมันกุ้งใส่กับข้าวเปล่านี่คุณดูนี่อย่างนี้
โอ้โห นี่อันนี้คืออะไรเนี่ยน้องเนี่ย
อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำทอดเกลือค่ะเป็น
นี่
โอ้โหคุณพศ
signature ของทางร้านเหมือนกัน
กล้องจับหน่อยเพราะเราจะตักนี่กุ้งแม่น้ำ
น่ากินไหม
อันนั้นจะเป็นไซส์
ทอดเกลือ
M อาจจะใหญ่หน่อยค่ะ
อันนั้นไซส์อะไรนะครับ
ไซส์ M ค่ะ
แล้วเนี่ย
ไซส์ S ค่ะ
โหนี่ขนาดไซส์
ไซส์เล็กสุดของร้านค่ะ
S นะเนี่ยท่านผู้ชมนี่ไซส์
ใช่ค่ะ
S
บนผงกะหรี่อร่อยมาก
ใหญ่มาก แล้วน้ำจิ้มล่ะน้ำจิ้มทำเองเหรอ
น้ำจิ้ม ทำเองค่ะอันนี้จะมี2สูตรนะคะที่ร้านจะมีเป็น2สูตรอยู่แล้วถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นพริกขี้หนูสวนแท้ค่ะมะนาวแท้จะเป็นรสจัด
นี่น้ำจิ้มก็มี2สูตร
ใช่ค่ะคือเผ็ดมากแล้วก็ไม่ติดหวานแต่ถ้าเป็นสี
สีแดงแดง
ใช่ก็จะเป็นเผ็ดน้อยหน่อยแล้วก็เป็นหวานเปรี้ยวค่ะ
หวานหน่อย หมูกุ้งเนื้อแน่นมากท่านผู้ชม
กุ้งแน่นไหม ดูลองกินหอยแครงนะ
อย่างที่อื่นเนี่ยกุ้งตัวนี้เขาขายเป็นพันนะพี่ก้องแต่ที่นี่ขายแค่ไหร่นะ
ใช่ไหม
799 บาทค่ะ
เนี่ย
ถูกมาก
799 บาทตัวเบ้อเร่อเลย
ใช่
แล้วมันกุ้งแบบแน่นเลยอ่ะ
นี่คุณดูหอยแครงนะ หอยแครงนี่
น้ำจิ้มอร่อย
หอยแครงโอ้โหถูกใจพี่มาก มันแบบไม่เลือดเกินไป
แต่สีเขียวเผ็ดมากเลยนะคะน้ำจิ้ม
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจิ้มต่อเบรกหน้า
บอกเบอร์หน่อยบอกเบอร์หน่อย
เบอร์โทรนะคะ083ค่ะ532 2994ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากินกันต่อช่วงนี้ค่ะคอนเสิร์ตโปรดรับรู้ค่ะภูกับปิงค่ะอาทิตย์29 มิถุนายนนี้เวลาบ่าย 2 โมงณโรงมหรสพนะคะหลวงศาลาเฉลิมกรุงนะคะสองศิลปินดังยุค 80 ชมพูพุตตี้นะคะ กับพี่ปิงนะฮะแห่งวงพุตตี้กลับมาจับมือสร้างความสุขบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมโชว์เพลงฮิตที่ทุกคนคิดถึงเช่นโปรดรับรู้คนข้างเคียง 6.13 นาฬิกานิยายรักขาดตอน
นะครับพร้อมเล่าเรื่องราวมิตรภาพความฮาและความทรงจำ ในวงการดนตรีมา 40 ปีนะฮะวันคอนเสิร์ตมีแขกรับเชิญเช่นท็อปดารณีนุช
<laughs> คุณไหมคะคุณไหมคุณไหม
คน ไปหลายงานแล้วนะเนี่ย
คุณผัดไทยนิรบลอมรคุณผัดไทยดีใจดีดีดีแล้วก็วงดนตรีเฉลิมราชโดยอาจารย์วิวัฒน์อยู่ถาวรศิลปินแห่งชาตินะคะความสนุกครบรสทั้งฮาทั้งหวานทั้งมันทั้งเค็มโอ้ไม่เค็มค่ะพร้อมนะคะห้ามพลาดบัตรราคา 1,200 บาทขายบัตรที่ศาลาเฉลิมกรุง 02 225 8757 ถึง 8 02 225 8757 ถึง 8 และที่ไทยเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
เราไปร่วมรำลึกอดีตกันดีกว่าเบรกสักครู่เดี๋ยวเรามา
ชิมต่อ
กินกุ้งบรรทัดทองต่อเพราะอันนี้
โอ้โหนี่ดีมากนี่
อาหารน่ากินมาก
บะหมี่สำเร็จรูป ก้องซด
พชร์มู อยู่กับกินกุ้งบรรทัดทองต่อนี่ข้าวผัดปู
นี่
ข้าวผัดปูแน่นๆ100 กว่าบาทเอง
100 กว่าบาทเองแล้วก็อันนี้ค่ะอะไรคะ
ชิมเลย
กุ้งแม่น้ำอบวุ้นเส้นค่ะ
มีกุ้งแม่น้ำอบวุ้นเส้นอันนี้
โอ้โห
จานนี้เท่าไหร่
อันนี้เหรอคะ250 บาทค่ะ
อู้ถูกมาก และอันนี้
กุ้งตัวใหญ่ไงเพื่อน
อันนี้จะเป็นไซส์ M ค่ะจะอยู่ที่990ค่ะ3 ตัว
โหใหญ่มากมากอ่ะหอยคุณดีมากหอยรสมากเลยอ่ะคุณฉัน
ค่ะ
กุ้งเขามี 3ไซส์นะน้องอันนู้นคือไซส์
ยอมรับมาก
S
ใช่ค่ะ
นู่น
เท่าไหร่ไซส์ S กี่บาทบอกสิ
ไซส์ S จะอยู่ที่กิโลละ890 บาทค่ะ
แล้วไซส์กลางอ่ะตรงกลาง
ไซส์กลางอันนี้จะเป็นเซตค่ะเป็น2ตัวจะอยู่ที่590ค่ะ
นั่นไซส์กลางอันนี้ไซส์ใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเขากินครึ่งนึงไม่ใช่เขากินครึ่งนึงไหม คนละครึ่งนะ อ่ะพูดต่อไปเรื่อยๆจะบอกเบอร์
<laughs> เบอร์นะคะ
ไม่คุยอะไรกันเลยนะ แย่งข้าว
บอกเบอร์บอก
ร้านอยู่
กันกิน
เบอร์
ที่จุฬาซอย3นะคะที่บรรทัดทองค่ะเบอร์โทรติดต่อเบอร์ 0835322994 ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ข้าวผัดปูเขาอร่อยมากพี่ก้อง
นี่หนูเอามา
กัดไปเนื้อปูแบบ
พี่
ฉ่ำ
ยกไปเลยเหรอ
ยกไปเลยไม่ให้ใครกิน
หนูเอามันปูเนี่ยนะ
ไม่ให้ใคร
มัน
ใส่นี่
กิน
กุ้งค่ะ
มันกุ้งเนี่ยนะใส่อย่างนี้นะใส่กับข้าวนะแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเขานะกินอย่างนี้เลยให้ดูนี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ จิ้มคุกนี้เลย
บอกเลยร้านขายอาหารเนี่ยถ้าร้านไหน ผัดข้าวผัดไม่อร่อยนี่จบเลยนะ
อร่อยไหม
อร่อย
ยกไปเลยเหรอ
ยกไปไม่ให้ใครกิน
ใครมายืนดูอ่ะ อ๋อ เนื้อกุ้งแน่นมากอ่ะคุณมดต่อ
ใช่
นี่
ลองกินอันนี้อันนี้เป็นไงบ้างคะลองกินอันนี้หน่อย อันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำทอดเกลือค่ะ
ใส่อะไรคะนี้
ไซส์ M ค่ะ
ใส่เท่าหน้าฉันเลยค่ะ
ใช่
อ่ะยกคืนมาแล้ว
ใหญ่มากไซส์เท่าหน้าเลยเนี่ย นี่ใจนะอ่ะเดี๋ยวลองกินดูเลย
ค่ะ
นี่กล้องจับหน่อยจับเนื้อกุ้งหน่อยที่กำลังจะเอาออกมาเนี่ย
บอกเบอร์บอกเบอร์
เบอร์โทรนะคะ083ค่ะ532 2994ค่ะ
นี่เนื้อแน่นนี่ดู
แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มาจากรายการสา
ไซส์ใหญ่
ก้องซดพชร์มู
ใช่ค่ะสามารถรับส่วนลด 10%ได้เลยค่ะแค่แจ้งว่ามาจากรายการใช่ค่ะ
10% อ่ะอันนี้ดูนะคะนี่หัวกุ้งนะคะทอดอะไรนะ
กุ้งทอดเกลือค่ะกุ้งแม่น้ำ
จิ้มกันน้ำจิ้มให้ดูนะคะจิ้มอย่างนี้เลยจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ดูดอย่างนี้เลยค่ะ
อืม
แซ่บบอกเบอร์บอกเบอร์
เบอร์โทรนะคะ083ค่ะ532ค่ะ2994ค่ะ
นี่แล้วโป๊ะแตกจานอย่างนี้เลยเหรอน้อง
ใช่ใช่ค่ะเป็นต้มยำโป๊แตกค่ะ
ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกง่ายๆ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพูดเลยพูดไปสิ
อ่า ก็ตอนนี้นะคะเชิญค่ะที่ถนนบรรทัดทองนะคะช่วยกันไปทานค่ะร้านดีๆมีอีกเยอะแยะเลยนะคะตอนนี้ ค่ะ
นี่หัวกุ้งคงรสมากๆเลยอ่ะ
ค่ะ
หัวกุ้งรสมาก
อันนี้หนูคัดทุกตัวเลยค่ะ
คุณว่าตัวนี้
แล้วก็ถ้าตัวไหนเรารับประกันเนื้อนะคะทุกตัวรับประกันมันทุกตัวค่ะถ้าตัวไหนไม่ดีเราไม่ขายค่ะ
ฮะ
เราจะไม่เอามาเสิร์ฟลูกค้าแน่นอนค่ะ
พูดไปพี่ก้องพูดไป
บอกเบอร์บอกเบอร์ บอกเบอร์
<laughs> เบอร์โทรนะคะ083ค่ะ532 2994 ค่ะ
ปูแบบเกาหลีอร่อยมากที่ร้านมีเมนูกี่เมนูลูก
ค่ะ โอ้เยอะมากเลยค่ะอีกหลายเมนูเลยค่ะที่เป็น signature ของทางร้านค่ะ
โอ้ปลาปูแบบเกาหลีก็อร่อยนะเนี่ย
ค่ะแล้วก็มีพวกปลาหมึกผัดไข่เค็มมีผัดผักบุ้งค่ะ
พูดไป ผัดผักบุ้งไฟแดงนะ
ใช่ค่ะผัดผักบุ้งฝอยค่ะ
ใครสนใจก็ไปเลยนู่นบรรทัดทองถนนบรรทัดทองจุฬาซอย3
ค่ะ
อยู่ตรงเข้าจุฬาซอย3อะซอย1 นมวัวป่ะ
หรือว่าจะไปจุฬาซอย16ก็ได้ค่ะได้สองทางค่ะ อืม
สุกเนี่ยจะไปเอาบรรทัดทองอาจจะไปทำบรรทัดทองนะเผื่อไปเจอกัน
ไปทำไม
ไปธุระสิไปกินข้าวเลย
ได้เลยค่ะเชิญเรียนเชิญได้เลยค่ะ
เพราะว่า คนก็ยัง มี อาหารอร่อยอร่อยยังอยู่
เนี่ย
ใช่ค่ะยังมีร้านที่อาหารดีๆแล้วก็อร่อยราคาดีก็มีหลายร้านเลยนะคะ
กันครบ
เนื้อแน่นมาก
ค่ะ
แล้วไปถึงนี่ ต้องจองโต๊ะไหม
ตอนนี้ ยังไม่ต้องก็ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูเพิ่งขยายร้าน
สั่งไปทานที่บ้านได้โดย LINE MAN
ใช่ค่ะ LINE MAN ค่ะหรือว่าจะโทรติดต่อที่ร้านก็ได้
พิ มพ์แบบ กินกุ้งบรรทัดทอง
ค่ะ
มีมาม่าหม้อไฟด้วยเห็นไหม
บะหมี่สำเร็จรูป
<laughs> ไม่มีสำเร็จ
เอาบอกเบอร์บอกเบอร์
อ๋อเหรอ
เบอร์ค่ะ083ค่ะ532 2994ค่ะ
ชีวิตเศร้าไหมชีวิตเศร้าไหม
ไม่
ไม่เศร้าเศร้าเรื่องอะไรล่ะ
<laughs> จะ เศร้าเรื่องอะไรดีคะพี่ตอนนี้
คนเยอะแยะ
<laughs> วันนี้เราควรเศร้าเรื่องอะไร
ลองพูดเสร็จเศร้าเรื่องอะไรลองพูดเสร็จ
อื
เขายก
อย่าพูดอย่า
ม
รายการ
พูดเลยอย่าพูดเลย
เขายกรายการหายเลยนะ
อื
เดี๋ยวได้กินรอบสุดท้าย
ม หนูก็ยังอยากขายของอยู่ค่ะ
อ่ะ
อืมอร่อยไหมคะ
บอกเบอร์บอกโปรโมชั่น everything
อ่าโอเคค่ะร้านกินกุ้งบรรทัดทองนะคะอยู่ที่จุฬาซอย3ค่ะวันนี้นะคะมีโปรโมชั่นค่ะสำหรับรายการนะคะ
อืม
มีส่วนลด 10%เลยค่ะแค่แจ้งว่ามาจากรายการ
ทางราย
ก้องซดพชร์มูค่ะ
พดหมู่ ทางรายการก็ขอยืนยันว่าร้านกินกุ้งบรรทัดทองนี่อร่อยจนต้องกราบเลยนะครับมอบป้าย มอบป้ายแต่
มือถือกุ้งอีกนะอ่ะพ่อป้ายอะไรต้องกล่าวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอให้ขายดีๆไปเดินเล่นกันบรรทัดทองไปเดินเล่นไม่ได้กินอาหารได้
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้
ต้องเบรกสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังมีของกินอร่อยๆมาแนะนำกันอีกนะครับห้ามพลาดพักสักครู่ครับ
อ๋อ อิ่ม อิ่มจัง ก้องซด
พชร์มู